บั๊กกี้ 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 เพลงใหม่จาก Bucky Beagle มาแล้ว
ทุกชีวิตมีความหมาย ฉันจะช่วยได้อย่างไร แม้ต้องเหนื่อยทั้งใจกาย ฉันก็จะพยายาม พยายามไปให้ถึงไปถึงซึ่งฝั่งฝัน แม้ต้องแลกต้องเดิมพัน มาวัดกันด้วยจิตใจ มาวัดกันด้วยหัวใจ
ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้บั๊กกี้มีกำลังใจร้องเพลงนะครับ